ตำรวจเปิดคลิปยืนยันสืบภาคแปดไม่ได้อุ้มรีดบอดี้การ์ดกรรมการปปชพยานคดีติดสินบนทองคำพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกนิติกรระวังผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดซึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องในการตรวจค้นบ้านพักของนายสุรสิทธิ์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตัวของกรรมการปปช และเป็นผู้รับทองคำจากพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยที่สมาคมชาวปักใต้ซึ่งนั่งมาในรถประจำตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังนายสุรสิทธิ์ได้มีการแจ้งความกลับชุดสืบสวนว่ามีการบังคับขู่เข็นเข้าข่ายความผิดตามพรบอุ้มหายถูกบังคับสอบปากคำและควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรท่าฉางนานกว่า สิบสาม ชั่วโมงโดยก่อนจะมีการแถลงรายละเอียดได้มีการเปิดคลิปวิดีโอประกอบเนื้อหาเกี่ยวกับการสอบปากคำนายสุรสิทธิ์ซึ่งเป็นพยานในคดีที่ยอมรับว่าได้ไปที่สมาคมชาวปากใต้ซึ่งเป็นจุดในการส่งมอบทองคำจริงทั้งนี้ตัวพยานยืนยันว่าเป็นเพียงผู้รับคำสั่งเท่านั้นโดยคลิปวิดีโอที่เปิดเผยต่อสื่อมวลชนมีความยาวประมาณ เก้า นาทีซึ่งตัดจากคลิปเต็มกว่า สาม ชั่วโมงพลตำรวจโทไตรรงค์กล่าวว่าการสอบปากคำนายสุรสิทธิ์ใช้เวลาในสถานีตำรวจตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมจนถึงเวลา เจ็ด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยไม่มีการกักขังหรือบังคับห้องสอบสวนสามารถเปิดประตูได้ตลอดเวลาเพื่อให้พยานพบกับบุคคลที่ติดตามมาซึ่งยืนยันว่าพยานไม่ได้ถูกบังคับมาหรือกดดันให้อยู่เพียงคนเดียวมีเจ้าหน้าที่และผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดอยู่ด้วยในส่วนข้อมูลที่นายสุรสิทธิ์ให้กับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตนเองเป็นเพียงผู้รับคำสั่งทางพนักงานสอบสวนเองก็เชื่อตามที่นายสุรสิทธิ์พูดหลังสอบปากคำเสร็จได้ให้นายสุรสิทธิ์เขียนบันทึกคำให้การเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจจากนั้นพนักงานสอบสวนได้บันทึกคำให้การและส่งให้พนักงานสอบสวนบกปปป ด้านพันตำรวจเอกนิติกรกล่าวว่าในวันที่ทำการตรวจค้นเดินทางไปด้วยกันรถยนต์สองคันรวมเจ้าหน้าที่เจ็ดคนเพื่อเชิญตัวพยานมาที่สถานีตำรวจ
ซึ่งสรุปว่าตอนที่ไปเนี่ยตอนที่ไปคนในรถมีสามคนหรือสี่คน
สีหน้าแววตาของนายสุรสิทธิ์มีความ
สี่
สี่ใช่ไหม
ผ่อนคลายบางช่วงมีการหยอกล้อกัน
อีกคนนี้คือใครพอถึงหน้ารู้จักมาก่อนไหมคนในตัว
สุดท้ายแล้วไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายสุรสิทธิ์
ผมมี รู้จัก
ซึ่งนี่คนอายุประมาณแต่คนนี้ผู้ชายผู้ชาย
แต่อย่างใด พลตำรวจโทไตรรงค์กล่าวด้วยว่าตำรวจไม่จำเป็นต้องใช้มนต์สะกด
อายุประมาณเท่าไหร่
ผมก็ยังไม่ได้สนใจ
อะไร เพื่อให้พยานอยู่ที่สถานีตำรวจสิบสามชั่วโมง
เขาหนังไม่ ซึ่งสองคนส่วนประจำที่ว่าเขาหนังตรงไหนไอ้คนนั่ง
เพราะการให้ปากคำของนายสุรสิทธิ์ยืนยันได้ว่าเป็นเพียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้น
คนหนังล่างมีที่มันจะมีร่องจานร่อง มันจะมีไอ้โถนะมันจะมีไอ้
ส่วนการที่นายสุรสิทธิ์เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษ
โอเคมันมีช่องแถวรถเอาผ้า
มันจะมีร่องล็อกก็จะหนังล็อกล่าง
ว่าถูกชุดสืบสวนบังคับข่มขู่ที่สถานีตำรวจนครบาลบุปผาราม
อ๋อก็คือ นั่งซึ่งเขาหนังล็อก
ครับ
มีนัยยะแอบแฝงอย่างไรหรือไม่
ล่างใช่ไหม แล้วซึ่งก็ไป
เนื่องจากผู้กำกับการเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนรต
ไปสักปุ๊บก็กลับมาร้านข้าวร้านเดิมหลัง
สี่สิบเจ็ด รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้น
ซึ่งอันนั้นอย่างนั้นเป็นลูกบ้านกันจะเริ่มไม่รู้แล้ว
ผมล็อกแล้วผมมารอเลยแหละผมดีแกแปลผมไปได้
พลตำรวจโทไตรรงค์กล่าวเพียงว่าไม่ทราบว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรขอให้ผู้สื่อข่าว
ผมมานำรอเลย
ได้โอเค
สอบถามโดยตรงไปที่ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามเอง
วินวินมอเตอร์ไซค์สี่สิบบาทนี่
มีคนครับคนนี้นะ ใช่นะ
อันนี้
นี่ คนครับ
ซูมซูมไปทางกล้องนิดนึง ซูมไปทางกล้องอ่านี่อ่าโอเคแล้วคุณครับเอาไว้เลย
ก็ ครับ คนนี้ คือแรก
ซูมท่านท่านท่านไปทางกล้องนิดนึง
อ๋อแน่
ท่านไหนกล้องตั้งอยู่
อ๋อแน่
นั่นไหนตั้งเออซูมท่านไปทางกล้อง
อ๋อ
อ่า
คนนี้
ไม่รู้จัก
จำได้ไหมหนึ่งดีดี
จำไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
นี่จะดูไม่ไหวนั่นคือสมาคมชาวปากใต้
ไม่รู้
ที่สถานที่แห่งหนึ่งเราซึ่งมาดูตอนนี้มันคือสมาคมชาว
ไปถึงแล้ว
อ่านั่นแหละบอกไปที่ก็คือรู้ใช่ไหม
ครับ
ไปที่สมาคมชาว ปากใต้ อ่าปืนซึ่งเลี้ยวเข้าไปปัดปืนนั่นเดี๋ยวว่าปราบผมมาได้ปัดปืนนะเอาไม่ดิ เลี้ยวเข้าไปหลังนั้นไหม
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปถึงนั่นเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าผมถึงนั่นที่ไปจอตัง
คือพอเลี้ยวเข้าคือเข้าไปเนี่ยคือมัน เดี๋ยวไทยเข้าไปใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเข้าที่เหมือนปืน
ผลพระผมไปถึงนั่น
มันไปเวียนคือแบบ คำว่าแป๊บเดียวคือกี่นาที เป็นประมาณ
ห้านาที
ฮะ
ไม่ถึงห้านาที
ประมาณห้านาทีนะ ซึ่งไอ้รถคันนู้นมานี่มันมันเข้ามาในสมาคมกันหรือว่ามันอยู่บนฝั่งนู้นตรงข้ามหรือ
มาถึงตรงไงไปเลย
มันมาอยู่ในลานกันใช่ไหม
ครับ
อยู่ในอยู่ในลานเดียว
เก้มาในร้าน
กลาง ดูน้องทำงานเดี๋ยวรีบกัน อ่ะ ไอ้ที่ไอ้ลานนั้นอ่ะ ไอ้ลานคือมันนี่เต้นจอยอยู่ในลานใช่ไหมที่ไอ้รถคันนั้นไอ้รถคันดำไอ้คันที่ดำอ่ะมันมาเข้ามาในลานนั้นกันไหมหรือว่า
ข้าวไป
เข้าจอดอยู่ในลานนั้นกัน
เก้มาแล้วถึงมาเจอพวก
เอาสมมติรถเต้นอยู่นี่ เอาสมมติเอา สมมติรถเต้นอยู่นี่อยู่ในลานที่ไอ้รถคันนี้นั้นอยู่อยู่ประมาณนี้
ครับ
อยู่ คือไม่ถึงว่าเข้าไปจอดอยู่ริมน้นข้างหน้าหรือว่าเข้ามาในลานกัน
ข้าวไปในร้านกัน
ในลานกันใช่ไหมครับโอเค